เจ็ดร้อยหกสิบเก้า สกาวาทีถามว่า บุคคลที่แปด ละเครื่องกุ้มรุมคือวิจิกิจฉาได้แล้วหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลที่แปดเจริญมรรคแล้ว ละถึง เจริญโพชฌงค์แล้ว เพื่อละเครื่องกุ้มรุมคือวิจิกิจฉาหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ สกาวาทีถามว่า บุคคลที่แปด ไม่ได้เจริญมรรคเพื่อละเครื่องกุ้มรุมคือทิฏฐิหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เครื่องกุ้มรุมคือทิฏฐิ อันบุคคลที่แปด จะละได้แล้ว ด้วยธรรมที่มิใช่มรรค เป็นโลกิยะ เป็นอารมณ์ของอาสวะ ละถึง เป็นอารมณ์ของสังกิเลสหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า บุคคลที่แปด ไม่ได้เจริญสติปัฏฐาน ละถึง ไม่ได้เจริญโพชฌงค์ เพื่อละเครื่องกุ้มรุมคือทิฏฐิหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เครื่องกุ้มรุมคือทิฏฐิ อันบุคคลที่แปด ละได้แล้ว ด้วยกรรมที่มิใช่มรรค เป็นโลกิยะ เป็นอารมณ์ของอาสวะ ละถึง เป็นอารมณ์ของสังกิเลสหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สกาวาทีถามว่า บุคคลที่แปดไม่ได้เจริญมรรค ละถึง ไม่ได้เจริญสติปัฏฐาน ละถึง ไม่ได้เจริญโพชฌงค์ เพื่อละเครื่องกุ้มรุม คือวิจิกิจฉาหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เครื่องกุ้มรุมคือวิจิกิจฉา อันบุคคลที่แปด ละได้แล้ว ด้วยธรรมที่มิใช่มรรค เป็นโลกิยะ เป็นอารมณ์ของอาสวะ ละถึง เป็นอารมณ์ของสังกิเลสหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น